นี่กับข้าวเราเสร็จแล้วค่ะทุกคนส้มตำต้องชิม
ในบ้านมีนะไปถ่ายในบ้านน่ะสวยงามมาก
หน่อย สวยอะไรจ๊ะอะไรสิ อะไรสินี่ อันนี้คือบรรยากาศค่ะ นี่ นั่งกินตรงนี้เลยจ้ะร่มๆ กินส้มตำจะกำลังชิม จ่อส้มตำอี แล้วเขาต้อง มุกมาแล้วเขาเบียร์ ส้มตำไม่อยากไปส้มตำ ตำช่ำๆส้มตำบนดอย เออออเทซีเนี่ยไม่มีแรงอันนี้ละ ผัดซีอิ๊วค่ะนี่ผัดซีอิ๊วขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ นี่ทุกคน เมื่อกี้ชวนน้องมีนาไปกินข้าวที่นู่นนะมีนาบอกเหม็นสีใช่ค่ะเหม็นสีมากเราก็เลยต้องมาแอบนั่งกินตรงนี้ อันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นห้องสมุดของเด็กๆนะคะ
ต้องเข้าไปได้ไหม
ได้
ตรงล็อกแล้ว
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดของเด็กๆ หรือว่าถ้าชาวบ้าน เอ่อมีงานที่โรงเรียนเขาจะมานั่งประชุมกันตรงนี้เนี่ยเป็นศาลาเงียบเหงาเนาะ เงียบเหงามาก
จริงๆนอนนี่ได้เนาะ
นอนนี่ก็ได้แล้วแต่นะอยากได้ก็ได้เดี๋ยวหาเต็นท์ให้อืมบริการให้ทุกอย่างจ้า
เดี๋ยวไปหาคุณแม่ดีกว่า
หาคุณแม่ใช่ไหมเดี๋ยวจะพักเดี๋ยวจะพัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากมีนาไว้กับแม่ค่ะ เพราะว่าแพทมีกิจกรรมที่ที่โรงเรียนอีกนะที่ต้องรับผิดชอบเขาแบ่งหน้าที่ฉันรู้อะไรรู้ไหม สันทนาการพาเล่นเกมอันนี้คือหน้าที่ฉัน
เหมาะกับเธอมากละ
เออ นั่นแหละอะไรประมาณนั้นนี่นี่กินอะไรคะ กินส้มตำค่ะ
ทำแซ่บมากเลย
แล้วก็ผัดซีอิ๊ว ไม่ได้ปรุงแต่อร่อยใช่ไหม
อืม
นี่ กินเยอะ
เลิกกินต้มยำไก่
ๆ เออต้มยำไก่ข้าวยังไม่มีเขากำลังห่อ
อืม
เนี่ยอีกเดี๋ยวถ้าอยากกินเดี๋ยวไปตักให้ อร่อยแซ่บๆอร่อยใช่ไหมอืม
อร่อยมาก
โอ้นี่ไง คนทำงานของจริง ตกใจว่าทำไมสีเต็มเลย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆแบบว่า ครูไม่ว่างนะคะ ก็จะให้เด็กๆดูคอมเอ้ยดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ใช่ไหม ใช่แล้ว นางเท่มาก ที่นี่ใช้แบบโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟฟ้าไม่ถึงแต่ว่าใช้โซลาร์เซลล์
ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราได้จัดขึ้นนะคะ ก็เป็นงาน รวมศิษย์เก่าบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่เคยเรียนที่โรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนบ้านแพทก็เป็นโรงเรียนเล็กๆค่ะ ที่มีจำนวนเด็กนักเรียนแค่เจ็ดคนนะคะ แล้วก็เวลามีกิจกรรมก็จะมีชาวบ้านนะคะมาร่วมด้วยนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านได้สามัคคีกันค่ะ กลางคืนก็จะมีงานแบบว่าเผาข้าวหลามนิดนึง ย่างหมูกันค่ะ บอกเลยว่าบนดอยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนอยากมาเที่ยวมาได้นะคะ
ไงบ้างจ๊ะสาว เห็นนิดนึง แม่เอากระเป๋ามาให้เราแบกอ่ะ
เออลืม
สาวได้เดินฮะ
ไม่ทันละ
ฮะนี่อีกลูกนึงเนี่ย
ต้นไม้สูงมากเลย
ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้สูง ปีนี้ปีนี้แม่ว่าจะฟันได้แถวไหนอ่ะข้างบนบ้างน่าจะเป็นข้างบนอ่ะ
ใจเราเต้นแรงมากเลย
พักก่อนก็ได้
เป็นห่วงเธอ
ฮะ ไม้มันสีกันเฉยๆนี่เห็นไหม
ไม้มันสีกัน เสียงมันแบบแปลกๆนะ
เอ็นดูคนสวยค่ะรถไม่มีแรง
โอ้ย
ที่จริงรถมีแรงอยู่นะถ้าเธอแบบจะมากับเรา
โอ้ยมันเป็นร่องด้วยอะ เสียวอะ
มีนาไม่ไหวใช่ไหม
ถึงแล้ว
เหนื่อย ถ้าแม่ไม่อยู่ก็กลับเฉยนะ ดูพลุงพลังประตกประตัก
แม่ไม่อยู่ไม่ถอยกลับใช่ไหม
เราอ่ะเราอ่ะยิ่งกว่าคนมีลูกอีกอะเธอดูดิแบบคนมีลูกน้อยอ่ะ
จริง
ดูตุ๊กตาค่ะทุกคน
ใครก็จะเอา
เนี่ยหนูอ่ะยิ่งกว่าคนมีลูกน้อยอีกเธอดูสิ ดูดิ ลูก ลูก นี่ทุกคนเราถึงบ้านแล้วจ้า กลับมาหาน้องควายแล้วน้องมีนาเป็นไงบ้างเหนื่อย
ขึ้นบ้านได้ค่ะ
ขึ้นบ้านได้ค่ะ ตอบแทนเลยว่ามีนาเหนื่อยนะคะเพราะว่าเดินขึ้นมาตั้งหลายรอบ
โอ้ยควายน่ารัก
เรามาทักทายเจ้าควายน้อยของเราดีกว่า น้องควายก็กลับมาอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะเพราะว่าแม่อยู่คนเดียวค่ะตอนนี้คุณพ่อลงไปอยู่ในเมืองนะคะเพราะว่าจะพาไปหาคุณหมอ นี่ไง นี่ไง เออไม่ได้กินเกลือเหรอลูกหืไม่ได้กินเกลือเหรอ พี่ๆยังไม่ให้กินเกลือใช่ไหมโหดูเห็นไหมเห็นไหม เละเทะหมดแล้วเฮ้ยควายกัดนิ้วอ่ะมึง
ทำอะไรอ่ะ
ควายกัดนิ้วชาน่ะ ควายกัดนิ้ว
ควายกัดนิ้ว
อืม แม่ก็ไปซื้อหมูมาแล้วนะคะอืมอืม อุ้ย แกตกใจ ไปละ ไป ไปไหมไปไหมไปกับฉันไหม ไปกับฉันไหมจ้า เราจะแวะบนบ้านใช่ไหม โอเค ครอบครัวควาย
ตัวควาย
อ๋อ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  เรียกควาย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พูดอย่างนั้นล่ะ
เอาก็ภาษาเราเขาเรียกควายอ๋ออ๋ออ๋อกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ระวังระวัง
ระวังมาแล้วมาแล้วมีนามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคุณแม่ต้มไข่ ที่นู่นค่ะ ใกล้ๆลำห้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฤดูกาลที่แบบว่า อ่าเขา เขาอะไรนะฟันไร่กันนะคะเพราะว่ามันจะเข้าสู่ ฤดูการทำไร่ทำนาอีกแล้ว บ้านเงาหงอย แม่อยู่คนเดียว บ้านหลังเดียว ป้า นี่ค่ะเนี่ยน้องควายนะทำที่ให้นะแต่ว่าก็คือไม่ยอมนอนฮะ มาเลย เอากลัวควาย เอา นะระวังนะระวังนะ นั่นไงมองแล้วมองแล้ว
มันน่ารักอะไรอุ้ย
กลัวอะไรนะ
ก็
พูดไม่พออ่ะเธอ
ให้เราทำไม
ตรงเนี้ยเธอฤดูร้อนอ่ะตอนนั้นเราต่อน้ำใช่ป่ะตอนที่ยังมีน้ำเรามานั่งเรามานอนกันที่นี่
อืมน่านอนมาก โอ้
แม่ต้มไข่นะคะเอามาต้มนอกบ้านค่ะแล้วก็ที่เราต้มไข่คือเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะไม่เกิดไฟป่าแน่นอนค่ะ เป็นไข่ไก่ ป่านะคะเพราะว่าแม่มูลตุนบเหรอ
โอ้เจ็บ
ใกล้ๆใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะ แม่ก็เลยเอามาต้มแต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าก็คือประเพณีก็คือเขาไม่ให้กิน เอ่อ ไก่ไข่ป่า <laughs> ในบ้านนะคะเขาก็แม่ก็เลยต้องมาต้มที่นี่ โมเป็นไงบ้างคะ สัจจะดูแม่ค่ะดูแม่ แม่เงาหงอยมากอ่ะ
ไม่ที่ชาร์ปะบดูละก็
บ้านนะ
แต่ใช่แต่ที่
อ๋อ แม่บอกว่าปวดตาหนูต้องกลับมาทำไร่ละ <laughs> แม่บอก <laughs> หนูต้องกลับมาทำไร่ช่วยแม่ละ <laughs> แม่ทำงานไม่ไหวละเธอที่นั่งเนี่ยที่นั่ง
มากเลย
สวยมาก
อันนี้จะเละ
อะไร
ยาลูกกระพอน
เออนี่เป็นยาโรคกระเพาะทุกคนเนี่ยเป็นสมุนไพรนะเนี่ย ต้มกินค่ะแล้วมันจะช่วยได้เราก็ต้มแบบ ตอนเช้าเราก็กินก่อนอาหารเนี่ยไอ้แค่สีแดงใช่ไหมที่เป็นสีแดงใช่ไหม
นี่คลอที่
อ๋อ นี่ตัวนี้
อันนี้คลอตาทุทอ ทุทอลิ ฟันลูกกระปอน
อันนี้อันนี้ถ้าเราฟันปุ๊บใช่ไหมมันก็จะแบบเออมันจะขึ้นแบบสีเหลืองสีแดงแดง นี่ชอบมานั่งกันตรงนี้
แต่ปะ
แดง
สีขาวแล้วก็ลูกกระปอนนี่
อ๋อสีขาวอ๋อยาแล้วก็พ่อเหมือนยาธาตุกระต่ายบินนะ
กระต่ายบิน
กระต่ายบิน
เนื้อที่ลูกกระป๋องนี่แหละ
เหมือนที่เราเอาไหมลองไหม
อย่าท่าจะตายบิน
เออเอาไหมยากินยาลดกระเพาะไหม
นี่จะชอบเขาแค่มาเลยกินข้าวผัดเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูขาว่าไข่ไก่เป็นยังไงไก่ไข่ได้ละ
เราไม่ค่อยกินอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อ่ะฮู้ก็เปลี่ยนนี่
ก็เพียงไม่รู้จะจับคน
ฮะ
ไม่รู้จะจับคน
อืม นี่มันฮือแล้วนะ <laughs> มันฮือ
มันฮือแล้ว
ไม่คือเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน
ภาษาไทยอ่ะภาษาไทยเออใช่มันจะฟักมันเป็นตัวแล้วอ่ะเริ่มเริ่มเป็นตัวแล้วอย่างเงี้ย
จะฟักแล้ว เหมือนไข่ข้าวอ่ะ ใช่ใช่บางคนเขาชอบกินมากเลยนะ เราไม่เคยกิน
หมูปอเสีย
เดี๋ยวหนู
ตอนเด็กอ่ะ
ออกกับเรือ
ผู้ใหญ่ชอบโกหกว่า <laughs> เด็กกินไม่ได้นะอะไรประมาณเนี้ย
แต่จริงๆมันอร่อยไงใช่ไหม
อืมใช่ แข็งๆนะแกลองกินดิ
ให้แม่ลองให้แม่
ลองกินดูให้ลองกิน
โอ้ยครับเรือคือบอก
แม่แม่บอกว่าให้กินคนละลูกอ่ะ
ว่า 就是都比如讲你大宝个都过。
อ๋อเขาไม่กินหนึ่งลูกเขาไม่กินด้วยกัน
อ๋อ
อืมแม่ก็เลยว่าให้กินคนละฟอง
อ๋อ
คนละฟอง
คนละฟองเหรอคะ
อืมใช่
ได้ค่ะคนละฟอง <laughs> เธอเธอก็กินข้าวมาแล้วนะวันนี้ทำไมพูดเออเอออาอากันอุ๊ เออ
ของเธอมีคนเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> คนคน
แม่ เรา
ตัวแบบ
ของเรามีคนเยอะ
อะโคโรแบบ
คน
ผม
อะชูด้วยถอยเนี่ย
อืม
ใช่ไหมยังไม่ยังไม่มีไข่ใช่ไหมเออยังไม่ยังไม่มีขนใช่ไหม
มือสั่นแล้วเนี่ยกินได้อยู่นะคะ
กินได้ อยากกินกินเลย
เราเคยเห็นเขากินใน ติ๊กต็อก ที่เป็นไข่เป็ดอะที่เป็นไข่ข้าวรสลูกใหญ่มากเลยนะ
เออ อือฮะ
อยากลองชิมแต่อันนี้เรามือเราสั่นทำไมเนี่ย <laughs> สั่นจริง
ไก่ป่ากับไก่บ้านไม่เหมือน
ไม่ ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ไก่ป่านี่ตัวน้อย
อืม เอามีนาลองกินดูสิเป็นไง
อืม
อร่อยปะ
ถ้ามีซอสก็น่าจะดีกว่านี้
<laughs> น้ำจิ้มน้ำจิ้มเรามีนะ
เขาไม่ให้กินลูกนึงรวมกันใช่ไหม
ใช่เธอต้องกินให้หมด เก้าเก้าโชคดีเก้าไป
โอ้เนาะ
อืม
โชคดีตลอดปีนี่แต่เดี๋ยวเราเอาไปจิ้มน้ำจิ้มดีกว่า <laughs> เราพอแล้ว
แน่ใจ
จริง เอาไปจิ้มน้ำ
ไม่ไม่ใช่จะลองกินดูบ้าง
โอเคนะให้แพทโอ้แสงดีมาก
มันอร่อยไง ว้าว
อุ้ย
มันมุ้ยอ่ะ
แต่หอมละมุนนะเธอ
ฮ้อนเออฮ้อน
หอมละมุน โอ้
โอ้โอ้แข็งมากเลยอ่ะ
กินอย่างไวเลย
อืม ตามมาออกว่า
ใช่โอ้ของเธอยิ่งมีตาเลยอะ
โอ้ยป้าหน่อเชอะ
แม่บอกว่ากินหมดเลยหวานอ่ะ
แต่เขาบอกว่ามันมี
เป็นยาใช่ไหมแม่
ประโยชน์นะ
เป็นยาไหม
เป็นยาไม่ไม่เป็น
หมด จะเป็นให้แม่กินแม่ลืมไปว่าเขา
<laughs> ใช่
โอ้ปูหน่อเชอะ
เอาปูน่ะ
อืม
แม่บอกว่าเอาปูเอาปูคือกินเลย
โอ้ปู
ต้องกินให้หมดคนเดียวใช่ไหม
ใช่ ต้องกินหนึ่งฟองต้องกินให้หมดคนเดียวห้ามแบ่งกัน
<laughs> ดูของเรายังอยู่นี่ค่ะ
เออ ครั้งแรกเธอ
กินได้หมด
ครั้งแรกกับกับการกินไข่ที่กำลังจะเป็นตัว
อืม ไข่เป็นตัว อืมแล้วมากินกลางป่านะอย่างฟินเลยโอ๊ยแมลง
โอ้ยอร่อยนะอร่อยอยู่นะแต่แค่แบบมันยิมหนึบมันก็เลยไม่กล้ากินอ่ะ
ใช่มันดุยๆอ่ะขนาดไม่กล้ากินนะนะ <laughs> หมดแล้ว
อาการเราออกขนาดนั้นเหรอ
ใช่
他那那几个在那里叫了两万呢。
อ๋อมีนาถ้ามาเอากลับบ้าน
เออจริงด้วย
ถ้ามาเอากลับบ้าน
ต้องไปหาน้ำจิ้มมากินที่นี่
ที่น่าเจีย
ต้องไปเอาน้ำจิ้มอ่ะ
อ่า
ที่ว่ะ
ถ้ามีนาไปเอาเองไปเอาเองอยู่ในอยู่ในถุง
นั่นแหละ
ในถุง
ชู
ไปเอาแล้วมากินเนี่ย มีนาไม่กล้ากินละ
บ้า
กินอีกฟองนึงนะ
ไปไปไปโอ้ยกินครั้งแรกนะคะอยู่ว่า
อร่อย
<laughs> รู้กินอีกฟองแล้ว อุ้ยตัวนี้
ก็จะเป็นหนึบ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 อะไรจ๊ะ เออกินเปลือกไข่อ่ะ
โอ้โอ้โหเคี้ยวแบบกรุบกรุบกรุบเลย
แบบนี้อ่ะ
บ้านนั่น
ไป
ฮะ
这个过来，哦，当然了的。
สวยจัง
แม่กินอันนี้ไม่ได้หรอ เราอยากกินแค่นี้เธอ
แค่ขาวๆใช่ไหม
อืมเอา
นี่ไงเราจะกินเหลืองๆเนี่ย
เราอยากกินแค่เนี้ย
ยันตัวกันเพื่อนนุ่ม
ไม่เอาหรอแมงกุจิ อืม อร่อยมากอร่อยนะแก
กิน กินข้าวแล้วเราไปเที่ยวในป่านี่
เอาไหม
เอาเลย
แต่ยังเหม็นขี้ควายอยู่อ่ะแม่
ก็มันอยู่ใน
<laughs> มัวเนื้อปุ่นไหนเองนะ
ฮะ
เนื้อปุ่นไหน
แต่เป็นไหนกันวันนู้นไหนอยู่ทางเนาะ
<laughs> พออันเดียวพอเนาะ
แต่มันยังเป็นขี้ควายอยู่อ่ะแม่ว่ะ
<laughs> อันเดียวพอเนาะ
ไหนดู
ลองไหม
โอ้เยอะมาก
ได้ไปขุดอะอยากขุดหาไหม
โอ้เธออยากไปขุดหามันมีไหม
ตอนเย็นไง ตอนเย็นเย็นอะ
อาจจะดีเจตัว
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินเหรอไม่ลองเหรอ
ให้แม่กิน
ไม่กินกับข้าว
โอ้แต่มันสวยมากเลยนะ